สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ ในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ เรื่องยากที่สุดไม่ใช่การหาคนเก่ง เพราะคนเก่งคงหาไม่ยาก มีคนตกงาน มีคนว่างงาน มีคนพร้อมเปลี่ยนงานเยอะ แต่การรักษาคนเก่งให้อยู่ต่อไปกับองค์กร อันนี้สิเป็นเรื่องยากมาก ยิ่งคนเก่งที่มีทางเลือกในชีวิตครับ ผมได้คุยกับคนเก่งๆหลายคนที่ทำงานในองค์กร โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้บริหาร คนที่เป็นผู้จัดการ เป็นคนที่มีความพร้อมที่จะลาออกเมื่อไหร่ก็ได้ เช่น เขาเคยคิดจะลาออกอยู่แล้วนะ จะ จะ early retire หรือจะเกษียณเร็วขึ้น หรือว่ากลับไปใช้ชีวิตแบบบั้นปลายชีวิตนะ ให้เยอะขึ้นนานขึ้น คือคนที่เก่งๆ แล้วก็มีความพร้อมในชีวิต ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน มีเงินออม มีธุรกิจส่วนตัว มีอะไรที่เขาเรียกว่าสนับสนุนชีวิตของเขาอยู่แล้ว คือออกไปก็ไม่เดือดร้อนว่างั้นเถอะ ก่อนโควิดเนี่ย ก็ยังลังเลฮะ ห้าสิบห้าสิบ ก็คืออยากออกแต่ก็ยังเสียดายอยู่ อยากมีหน้ามีตา อยากทำงานในสังคม อยาก อ่ะ อยาก อยากเป็นคนทำงานในองค์กรแหละ ก็ออกไปอยู่บ้านเป็นตาลุงเป็นป้าแก่ๆคนนึงก็ดูไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่ แต่เชื่อไหมครับว่าพอช่วงโควิด สองรอบ สามรอบเนี่ย มีหลายคนมากที่โควิดช่วยให้เขาเร่งการตัดสินใจแล้วก็ลาออกกลับไปอยู่บ้าน ใช้ชีวิตแบบที่เขาเคยคิดแล้วก็เคยอยากจะตัดสินใจอยู่ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าบางคนเนี่ยเหตุผลง่ายๆเลยครับ ที่ทำไมรีบตัดสินใจลาออกตอนนี้ เขาบอกเขาเริ่มรู้แล้วว่าการเข้ามาทำงานโดยเอาตัวเองมาเสี่ยงกับการติดเชื้อ แล้วก็เอาเชื้อโควิดกลับไปติดคนที่บ้าน ครอบครัว ซึ่งเป็นคนที่เขารักเนี่ย มันไม่คุ้มค่ากับการที่เขาจะต้องมาเสี่ยงชีวิตแบบนี้ อันนี้คือเหตุผลหลักหลายคนนะครับที่เร่งการตัดสินใจลาออกนะ เพราะว่าโควิด คนบางคนก็รู้สึกว่าผลตอบแทนที่ได้กับความเสี่ยงที่มีมันเริ่มไม่ค่อยคุ้มนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาต้องทำงานตามเงื่อนไขการจ้างเดิม แต่ภายใต้สภาวะการใหม่ บางทีอะชีวิตมันลำบากขึ้นกว่าเดิมนะ ก็คือทำงาน work from home บ้างนะครับ แล้วงานก็ไม่เป็นเวลาบ้าง มันไม่ from home จริงๆอะครับ อยู่บ้านแต่ว่างานทั้งหมดสุดท้ายแทนที่เขาบอกว่า เอ้ย เวลาไอ้ไปทำงานที่บริษัทเนี่ยก็คือจัดสรรเวลาได้ เวลาส่วนตัวเวลาครอบครัวมันแยกกันเด็ดขาด อ่ะ ลูกเมียหรือคนที่บ้านรู้ว่าไปทำงาน แต่พอกลับไปอยู่บ้านบางคนบอกว่าไม่ใช่ว่าดีนะ work from home อยู่บ้านทั้งวันก็ไม่ใช่ว่าดี เขารู้สึกว่า เขาอยู่บ้านแต่เขาไม่มีเวลาให้กับครอบครัว เพราะครอบครัวเห็นเขาก็จริง แต่เขาไม่สามารถที่จะมาเฮฮาปาร์ตี้กับครอบครัวได้ตลอดเวลา เพราะมันยังทำงานยิ่งบางบริษัทบอกว่าเอ้ยคุณต้องเปิดกล้องอยู่ออนไลน์ตลอดเวลานะ พักเบรกกินข้าวได้เท่านั้นเหมือนทำงานบริษัทอะไรเงี้ย เลิกงานโหอันนั้นเขาบอกยิ่งเครียดกว่าเดิม เพราะว่าบางทีอ่ะอยากมีกิจกรรมกับลูก หรืออยากทำอะไรในครอบครัวคนก็เห็นอยู่ว่าคุณอยู่อ่ะ แต่คือคุณทำอะไรไม่ได้ บางคนก็รู้สึกว่าสิ่งนี้แหละ มันทำให้เขาอึดอัดมากกว่า นอกจากนี้นะครับ หลายคนก็รู้สึกว่าไอ้ตำแหน่งหน้าที่ความก้าวหน้าอะไรต่างๆที่เขาเคยฝันไว้อะ มันถึงจุดอิ่มตัวแล้ว น่าจะเพียงพอที่จะตัดสินใจลาออก แล้วยิ่งช่วงนี้อ่ะมีอีกเคสหนึ่งที่เจอก็คือ พอได้อยู่บ้านนะครับ หลายคนไม่ได้ถูกฟิกเวลา ขอให้ได้ผลงานตามที่ต้องการ คนเหล่านี้เริ่มเปิดโลกทัศน์ตัวเอง ตอนที่ทำงานประจำอ่ะ แปดชั่วโมงอยู่ที่บริษัทแทบจะไม่ได้เข้าไปหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตเลย แต่พออยู่บ้านทั้งวันอ่ะ เขาเรียก work from home บางคนก็มีเวลามาก เพราะบริษัทต้องการแค่ผลงาน หลายคนก็ไปเจอโอกาสใหม่ๆในชีวิต เพราะเดิมคิดว่าถ้าลาออกมาแล้วมานั่งใช้เงินเก่าอย่างเดียวเนี่ย ถึงแม้จะพอ แต่เขารู้สึกว่ามันก็เสียดาย ไร้คุณค่าในชีวิต พอ work from home เวลาอยู่นานก็เข้าโลกออนไลน์ครับ หลายคนก็ไปเจอการสร้างรายได้ การหารายได้จากโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ จะซื้อขายของออนไลน์ การลงทุนออนไลน์ โอ้โห มันเริ่มเห็นอะไรเยอะว่า เออ อยู่บ้านก็หาตังค์ได้นะ ทำไมเรามัวแต่ไปทำงานบริษัทตั้งนาน บางคนก็คิดประมาณนี้ แล้วยิ่งคนที่เขามีเงินเก็บมากพอที่ไม่ได้เดือดร้อน เพราะนั้นคือรายได้ที่หาได้จากโลกออนไลน์ แม้แม้มันจะได้น้อยกว่ารายได้ที่จากการเป็นลูกจ้าง แต่ก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันดีกว่าที่เอาเงินเก็บมาใช้อย่างเดียว อย่างน้อยก็มีเงินหารายได้จากออนไลน์ได้นะครับ ตรงนี้แหละเลยทำให้คนเก่งๆหลายคนนะครับ เริ่มตัดสินใจยื่นใบลาออกจากองค์กร แล้วคนเหล่านี้ออกไปนี่โอ้โห ก็หาใครมาแทนค่อนข้างยาก เพราะเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ทำงานมานานนะครับ และเป็นคนดีขององค์กร องค์กรก็อาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่า เออ คนนี้มันจะออก แต่จริงๆเขาคิดมานานแล้ว เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงอาการให้เห็นว่าเขาไปสมัครงานใหม่ เขาได้งานใหม่แล้วมาของขึ้นเงินเดือนเขาไม่มี พวกนี้ก็ทำงานไปเรื่อยๆ องค์กรหลายองค์กรก็ตายใจครับ คิดว่า เฮ้ย คนกลุ่มนี้นะ ของตาย อยู่กับเรานี่แหละ คงไม่ไปไหนหรอก แต่ใช่ไหม ก็คือเขามีทางเลือกในชีวิตนะ เขาไม่ไปไหนก็จริง ไม่ ไม่ลาออกไปอยู่องค์กรอื่น แต่เขามีทางเลือกในชีวิต มีอีกกลุ่มนึงครับ กลุ่มนี้ไม่ได้มีเงินเก็บมากพอที่จะออกไปอยู่บ้าน ไม่ได้มีธุรกิจส่วนตัวที่จะเลี้ยงตัวเองได้ แต่ เขาเพิ่งมาคิดเปลี่ยนงานก็ช่วงโควิดนี่แหละ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้คิดหรอก เพราะเริ่มเปรียบเทียบ เออ องค์กรเราทำไมไม่ทำอย่างนี้ ทำไมไม่ work from home องค์กรเราทำไมไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ เริ่มมีคำถาม เพราะด้วยปัจจัยทางด้านความเสี่ยงเรื่องสุขภาพ ก็คือเรื่องการติดเชื้อ การเจ็บป่วย การแพร่เชื้อ การรับเชื้อ เอ่อ การ เอ่อ คลุกคลีกับคนในบ้านอะไรประมาณนี้ สุดท้ายเขาเริ่มที่จะหางานใหม่ โดยไปเลือกทำงานกับองค์กรที่ตอบโจทย์ชีวิตเขา เช่น บางบริษัทบอกว่าคุณทำงานอยู่ที่บ้านได้เลย เราดูแค่ผลงานคุณอย่างเดียว ไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะใช้เวลาอะไรยังไง ขอให้คุณทำงานได้ตามที่เราต้องการ โจทย์แบบนี้เริ่มมา หลายคนที่อยากอยู่บ้าน อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็เริ่มที่จะหางานที่ตอบโจทย์ชีวิตตัวเอง แล้วอย่าลืมนะครับ มีหลายธุรกิจที่เริ่มปรับตัวและเข้าใจคนทำงานเก่งๆหลายคนที่มีทางเลือกในชีวิต เขาก็เริ่มสร้างเงื่อนไขในการจ้างงานใหม่ที่สามารถทำให้ลูกจ้างเนี่ยเลือกนะแบบการจ้างงานที่เหมาะสมกับตัวเองได้ คนจ้างก็คุ้ม ลูกจ้างก็สมดุลกับชีวิต แล้วก็ต้องการแค่นี้ คือคนบางคนอ่ะอาจจะไม่อยากได้เงินเดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เคยทำงาน ได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี แต่ได้คุณภาพชีวิตกลับคืนมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาแฮปปี้กับชีวิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลายกรณีที่เกิดขึ้น ที่พูดมาก็คืออยากจะบอกว่าถ้าองค์กรไหนคิดว่าคนเก่งมีโอกาสที่จะไปจากเราด้วยเหตุนี้ ก็คงถึงเวลาที่จะทบทวนกลยุทธ์มาตรการในการจ้างงานแบบใหม่ มีคนหลายคนนะครับ ยังอยากทำงานกับองค์กรเราต่อ แต่เขาอยากทำงานกับเราแบบฟรีแลนซ์ เขาอยากทำงานกับเราแบบพาร์ทไทม์ เขาอยากทำงานกับเราเป็น job job จ้างเขาเป็นชิ้นๆ เขาอยากทำงานกับเราเป็นแค่พี่เลี้ยง เป็นแค่โค้ช เป็นที่ปรึกษาให้กับคนที่อยากทำงาน full time อะไรเงี้ยครับ แต่เนื่องจากว่าองค์กรยังยังมีเงื่อนไขการจ้างงานแบบเดิมๆอยู่ คนเหล่านี้ก็คือมีแต่ yes กับ no ก็คืออยู่กับออกนะครับ ไม่มีออกครึ่งตัว <laughs> ไม่มีทำงานครึ่งเดือน ไม่มี ไม่มีเงื่อนไขพวกนี้ ดังนั้นองค์กรไหนก็ตามที่เข้าใจชีวิตของคนในกลุ่มนี้ได้ แล้วก็สามารถออกแบบเงื่อนไขการจ้างงานใหม่ได้เนี่ย ผมเชื่อว่าองค์กรนั้นจะคุ้มครับ คุ้มค่ากับการได้คนเก่ง เราไม่ต้องพัฒนา เพราะองค์กรอื่นพัฒนาให้เรามา สิบยี่สิบ ปี เขามีความเก่งอยู่แล้ว เราแค่ไปตอบโจทย์ให้ตรงกับชีวิตของเขาแค่นั้นเองนะเขาต้องการทำงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งหมด เขาต้องการรายได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสมมุติรายได้ทั้งหมด แค่นั้นเขาแฮปปี้กับชีวิต แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ เขาอาจจะเลือกทำงานแค่ หนึ่ง หรือ สอง องค์กรในเวลาเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกจ้าง full time บริษัทใดบริษัทหนึ่ง ข้อดีก็คือบางทีไม่ต้องจ่ายสวัสดิการ เพราะเงื่อนไขบางเงื่อนไขเขาไม่ต้องการสวัสดิการ เขาต้องการแค่มีงานทำ มีรายได้พอที่จะใช้จ่ายในแต่ละเดือนจบแล้ว นอกนั้นชีวิตเลือกได้ เขาอยากทำอะไรก็ได้ แล้วหลายคนก็เริ่มที่จะเรียกว่าเป็น gig economy ก็คือเช้าทำงานส่วนตัว บ่ายก็ทำงานบริษัทนี้ เย็นก็ทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะ ดึกๆก็อาจจะลงทุนออนไลน์ นี่คือหลายคนออกแบบชีวิตแบบนี้แล้ว ตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าเวลาเขาออกแบบชีวิตเป็นแล้วนะ ใครคือทางเลือกที่เขาจะไปเลือกมาเติมเต็มใน ก็เรียกว่ารูปแบบชีวิตที่เขาออกแบบไว้นะครับ องค์กรไหนตอบโจทย์ได้ องค์กรนั้นก็ได้ของดีไปนะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับ การจ้างงานในยุคโควิด แล้วก็ผมเชื่อว่าหลังโควิด มันก็ยังมีหลายเรื่องที่ เกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ไม่ใช่โควิดหายแล้ว สิ่งเหล่านี้จะหายไป เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้ว หลายครั้งมันก็เปลี่ยนไป เขาเรียกว่าเป็น new normal เป็น next normal นะครับ โอเคครับ ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับองค์กรต่างๆครับ สวัสดีครับ